ค่ายมวย ส.ศศิวัฒน์นะครับเรียกว่าเป็นค่ายมวยน้องใหม่ค่ายเราก็เพิ่งเริ่มเปิดเป็นทางการเราก็มีมวยอาชีพอยู่ประมาณสิบกว่าคนนะครับแล้วก็รับสอนออกกำลังกายด้วย ครูมวยเนี่ยหลักๆที่เนี่ยถ้าเป็นครูมวยที่มีชื่อเสียงเลยนะครับก็จะมีสามคนคนแรกนะครับครูรณชัย ก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากนะครับสมัยชกเนี่ยเรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศเลย
แล้วก็มาได้แชมป์ลุมพินีร้อยแปดปอนด์แล้วก็มาได้แชมป์มวยรอบอันดับที่สามอีซูซุอ้อมน้อยครับถ้าแบบผมก็สไตล์แบบว่าดุครับดุดันนะแข็งแรง
คนที่สองเนี่ยธนูชัยกอบางกวยมวยเนี่ยสอนออกกำลังกายเนี่ยเป็นสไตล์ของการอาวุธแม่ไม้มวยไทยแบบสวยงาม
คนส่วนมากคนเขามา ออกกำลังกายเหมือนกันเขาอยากจะไปทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยครับผมทำให้เขาสนุกอ่ะภาพมันออกมาสวยงาม
คนที่สามเนี่ยครูเก่งชื่อสมัยชกก็คือเหล็กเพชรเพชรเจริญคนนี้ก็จะสมัยชกก็จะดังอยู่ในแถบภาคเหนือนะครับเป็นแชมป์ภาคเหนือ
ถ้าเป็นเป็นพวกนักเรียนมาเรียนนี่ผมจะสอนให้รีแลกซ์ให้ได้ทักษะป้องกันตัวและหนึ่งได้กำลังได้ระบบร่างกายดีอะไรเงี้ยครับสอนไปเราก็จะมีลูกเล่นเราก็เล่นคือว่าพลิกปั๊บล้มอย่างงี้นะอะไรเงี้ยนึกออกไหมแบบเอ้ยมันล้มได้ไงวะเฮ้ยเขาจะงงอะไรเงี้ย
สำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์เลยนะครับก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะยากเราสอนให้ตั้งแต่พื้นฐานการยืดการยืนมวยการออกหมัด การเตะทุกอย่างนะครับพื้นฐานไม่ยากครับถ้ามีพื้นฐานแล้วก็ไปได้เร็วนะครับก็อาจจะมีขั้นตอนต่อไปที่มัน advance หรือมีที่สิ่งที่ทำให้สนุกกับกับการออกกำลังกายได้มากขึ้นครับ มาที่เนี่ยนะครับที่จอดรถเนี่ยค่อนข้างเยอะสะดวกสบายอุปกรณ์ทุกอย่างของเราแม้กระทั่งเวทีมวยเนี่ยเรามีถึงสามเวทีได้ทดลองขึ้นไปชกเอ่อให้มันสมจริงมีอุปกรณ์ฟิตเนสสำหรับใครที่ออกกำลังกายด้วยการชกมวยแล้วอยากเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยสามารถใช้ได้ครับอุปกรณ์ฟิตเนสเราค่อนข้างครบ การออกกำลังกายโดยการชกมวยเนี่ยมันก็จะได้เรื่องของเราได้ออกกำลังกายทุกสัดส่วนนะครับได้กระชับกล้ามเนื้อที่ได้ศิลปะการป้องกันตัวติดตัวผมมองว่าเรามีติดตัวไว้มันก็ไม่เสียหาย